นี่เป็นน้ำขังนะ น้ำขังเป็นที่ต่ำเนาะน้ำขังแล้วก็มีตะไคร่ขึ้นด้วย นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นะคะนี่ นะคะ ตรงนี้เขาต่ำสุดเนาะเขาก็เลยมีน้ำขังมีตะไคร่ด้วยนะคะ ทุกคน นะจ๊ะ และท้องฟ้าวันนี้ค่ะนี่ นี่ นะคะนี่ ท้องฟ้าวันนี้นะโอ้โหยุงเยอะมากเลยทุกคน ฟ้าใกล้นี่ทางทิศตะวันออกนะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะก็สีสวยอยู่ นะคะ นะมาดูทางทิศตะวันตกนี่ค่ะทุกคน นี่โอ้โห นี่ ทางทิศตะวันตกก็สวยจ้า นะคะโอ้สวยวันนี้ฟ้าสวยค่ะทุกคน แต่ก็ยังมีเมฆครึ้มๆอยู่นะ ไม่รู้จะตกกลางคืนหรือเปล่านี่ค่ะนะ สวยจ้าวันนี้ฟ้าสวยจังโอ้สวยอะ่ะ วันนี้ฟ้าสวยค่ะ นู่นบ้านเราอยู่นู่น <laughs> นะ เออ สวยค่ะทุกคน นะ หลังจากฝนตกเนาะ วันนี้ก็ตกนะคะ ฟ้านะ วันนี้ฝนก็ตกนะคะ ทุกคน เนาะ สวยจ้านี่ทางทิศตะวันตกนะคะ ทุกคน นะคะ อันนี้เราก็อยู่ ระหว่างสวนปาล์มกับสวนยางนะคะ นี่ อันนี้สวนยางนี่สวนปาล์มจ้ะ นี่สวนปาล์มนี่จะอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ ทุกคน สวยอยู่ นะคะ เนาะ เอามีเห็ดอะไรขึ้นอีกแล้วก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคน ตามทางมีเห็ดขึ้นด้วยนะคะจะเป็นเห็ดเล็กๆค่ะ ทุกคนนี่ดู นี่ค่ะ นี่ เนี่ยพอฝนตกแล้วเห็ดนี้เขาจะขึ้นน่ะ นะ เราเห็นประจำเลย เขาจะขึ้นปรับลายนะเขาไม่ได้ขึ้นเป็นกลุ่มนะทุกคน แต่ก็กินไม่ได้อยู่ดีแหละ ใช่ไหมเออ นะนี่เห็นไหมเออเหมือนกันเดะเลย เนี่ย ใต้โคน ใต้ดอกจะสีดำเนี่ยมันกินไม่ได้อะ เนาะอดจีคะนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นะ เนี่ย ใต้โคนเป็นสีดำอันนี้ดอกตูมๆมีกำลังน่ากินเลยอะใช่ไหมถ้ากินได้นี่โห ใช่ไหม เริ่มออกอีกแล้วอะหลังฝนตกนะจะมีเห็ดพวกนี้ขึ้นประจำเลย นะคะ ทุกคน นี่เพิ่งเห็นนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะขึ้นเต็มเลยแหละนะ ถ้าอากาศชื้นๆเราจะเห็นบ่อยนะคะ ทุกคนนะ นะคะ นี่รังมด นี่รังมด <laughs> มดทำรังอีกละ หลังจากที่ฝนตกนะเราจะเจอมดทำรัง มดทำรังสูงทุกทีอ่ะนะสร้างคอนโดสูงทุกทีเลย อันนี้ยังเล็กนะ ปกติโอ้โห สร้างสูงเลยแหละนะคะ เนาะ นี่เราก็เจออีกละ ไม่รู้อะไรเนี่ย นะ เออ เราก็ไม่เคยเจอตัวนะ เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะทุกคน เนาะ กับบรรยากาศตอนเย็นนะ มาเดินเล่นก็มาเจอนี่แหละ เจอเห็ด เจอเห็ด เจอนู่นดูท้องฟ้า แล้วก็เจอท้องฟ้าเจอวิวนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ยุงเยอะ ยุงเยอะค่ะ ช่วงเย็นนี้ทางทิศตะวันออกนะ สีสวยค่ะ วันนี้ฟ้าสวยนะคะ เดินไปเดินมาก็เจอเห็ดตรงนี้ก็ไปเจอเป็นที่ลุ่มอีกละ น้ำขังนะคะ นี่ก็เป็นป่าปาล์มนะคะ ฟ้าสวยอ่ะ ไม่รู้มันเป็นคนยังไงชอบดูท้องฟ้า สวยดีอ่ะ คือมองแล้วแบบสบายตาเนาะนะคะ นี่เดินไปที่ถนนดิ แบบคนชอบมองท้องฟ้าค่ะทุกคน ปาล์มเขาก็เริ่มออกดอกออกช่อแล้วเนาะนะคะ นี่ สวยนะ แบบว่าสวยอะ ไม่รู้ดิ แบบเป็นคนชอบมองท้องฟ้าทุกคนสวยจ้ะ นี่ที่ถนน สวยไหมสวยไหมนะคะ มีเสียงจิ้งหรีดด้วย เสียงจิ้งหรีดร้องละจิ้งหรีดป่ะ อู้ฟ้าสวยจริงแหละวันนี้ทุกคน สวยมากค่ะ นะนี่ทางทิศตะวันออกนะคะ ทุกคนฟ้ายังสวยเลยอ่ะนะไปดูทางทิศตะวันตกที่ฝั่งถนนนะ นี่ค่ะ โอ้โหวันนี้ฟ้าสวยจัง สวยมากเลยนะคะ มีเมฆก้อนใหญ่เหมือนกันนะนี่ ไม่รู้วันนี้จะตกอีกหรือเปล่านะคะ ทุกคน วันนี้ก็ตกนะปล่อยๆนะคะนะขอบคุณที่รับชมนะคะ มาชมวิวด้วยกัน วิวสวยจ้าวันนี้ท้องฟ้าสวยจ้า อย่าลืม Subscribe ด้วยนะจ้า บ๊ายบาย